ห้องเครื่อง 7674 คันนี้นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับรถสวยใสเดิมเลย สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ซีลทางมะพร้าวเดิมครบหมด แผ่นพงแผ่นเพจเดิมครบหมดเลยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ช่วงรอยต่อคานหน้าต้องบอกว่าสวยปิ๊ง นะครับ สวยปิ๊งปิ๊งเลยนี่สวยปิ๊งปิ๊งเลยนะครับ ตัวตอกตัว L ยังอยู่นะครับ ฐานแบตนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ แบตยูซ่านะครับ แบตน้ำ นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ กับคานหน้าเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับท่อแทน cat catalytic อยู่ครบ นะครับ ถ้าใครอยากเอาไปเปลี่ยนเป็นท่อซิ่งก็เอาตัวเนี้ย ถอดตัวเนี้ยนะ เอาไปไว้ที่ร้านเลย แล้วก็จะได้ท่อสแตนเลสทั้งเส้นมานะครับ แบบฟรีๆแล้วมีเงินเหลือนะครับ ในรถยนต์จะมี catalytic 2ตัว นะครับ มันเป็นตัวกรองไอเสีย นะ ถ้าเราไปเปลี่ยนท่อเราก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของมลภาวะนะครับ แต่ถ้าเราทำไม่ดังมากก็ไม่เป็นไรนะครับ คันนี้ 2.4 ปี 18 นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่ นะ พวงมาลัย full multifunction นะครับ ติดฟิล์มรอบคันกระจกแท้เดิม มีกล้องบันทึกหน้าหลัง นะครับ เลขไมล์149,000 กิโลนะครับ ประวัติศูนย์เข้ามาที่145,000นะครับ เช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ หลังคาสะอาดเนียนกริบเลยนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ คันนี้นะครับ กับ All New Fortuner นะครับ ปี 2018 นะ โอ้ทะเบียนนี้ได้เลย สวยมาก นะครับหากใครสนใจคันนี้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเน้นเพชรยนต์นะครับ วันนี้เอา Fortuner อีกหนึ่งคันนะครับ มา รีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกรถครอบครัวนะครับของค่าย Toyota ต้องบอกเลยว่าคันนี้คือ All New Fortuner นะครับ ปี 2018 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ นะ สวยๆ เลยเลขไมล์149,000 กิโลนะครับ ปี 18 เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ล็อตนั้นที่เข้ามา 6-7 คันนะครับ โดนจองไปประมาณ 3-4 คันแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ทะเบียน 7674 นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะโห7ตั้ง 3 ตัว นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ดูสีนะครับ สีเดิมๆเลยกันชนชิดๆ เนียนๆนะรถปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียง 149 นะครับ ราคา 959,000 บาท นะครับ จุดเด่นสุดเลยที่เห็นก็คือทะเบียนนะครับนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี LED แบบ bi-beam นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ เหมือนตัว Fortuner ปกติ แต่คันนี้เป็นปี 2018 มันก็ถูกอัพมาที่เป็น ดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็ ตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ นะคันนี้สวยมากนะครับ รถเดิมๆ สวยๆ เลยประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ ผมเช็คมาหมดแล้วนะ ผมเลยกล้าการันตี นะครับรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ จนถึงปลายปี นะครับดูสีกันชนนะครับด้านหน้านะแนบสนิทเลยคันนี้ นะครับยางคันนี้นะครับเป็นยาง Pirelli นะครับยางก็จะต่างจากคันอื่นนะครับคันนี้เป็นยาง Pirelli นะครับ บ้านเกิดอยู่อิตาลีนะครับจริงๆเป็นยางสำหรับรถแข่งในรถพวก MotoGP อะไรพวกนั้นนะครับขนาดยางก็ 265/60 R18 นะครับชุดกันชนแนบสนิทสวยๆเลย นะครับเห็นได้เลยว่ารถเดิมๆนะแล้วก็ยางตัวนี้นะครับดอกค่อนข้างถี่นะมันจะทำให้เสียงนุ่มเงียบนะครับตัวยางรถยนต์ปีนี้นะครับยางก็เป็นปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่ 47 ปี 2021 นะครับยางยี่ห้อ Pirelli นะครับดอกยางค่อนข้างถี่นะครับจะเก็บเสียงได้ดี นะครับวิ่งเงียบแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพเองนะครับหรือว่าช่วงบังโคลนหน้านะครับเดิมๆ นะครับรถสวยๆจากโรงงานเลย นะครับคัสซีเดิมหมด นะครับไม่มีผ่าไม่มีเว้าเนาะนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับแล้วก็บันไดด้านข้างก็จะไม่ใช่สีดำล้วนแล้วนะครับเป็นสีดำตัดสีเทา นะครับดูสีนะครับสีรถทั้งคันนะสีเดิมหมดเลยนะรถสวยๆบางๆเลยคันนี้ นะติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะครับไม่มีแค่กันสาดอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆกันก่อนนะดิสเบรก4ล้อนะครับยาง Pirelli นะครับ Pirelli หรือ Pirelli นะ Pirelli นะครับแล้วก็ คือชื่อรุ่นก็คือ Scorpion นะครับก็เป็นยางแมงป่องจากอิตาลี นะครับดิสเบรก4ล้อ นะครับสวยๆไม่ขึ้นสนิมนะครับเนียนๆเลยนะดูตรงเบรก นะครับแห้งๆนะครับผ้าเบรกเหลือเยอะ นะครับบังโคลนนะครับเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับสวยๆใสๆเนียนๆนะครับ คัสซีไม่มีสนิมนะครับรถสวยมากคันนี้นะครับหากใครสนใจนะครับตัวรถครอบครัว PPV คันนี้นะครับทะเบียนไอ้7 3ตัวเนี่ย7อะไรนะ7674นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์ได้เลย นะครับหรือจะเข้ามาดูรถคันจริงก็ได้นะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่ นะรถคันนี้อยู่เสรีไทย68แยก1มีนบุรีนะครับด้านหลังก็จะมีตกแต่งเป็นตัวสปอยเลอร์ นะพร้อมไฟเบรกนะครับแล้วเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับหลังคานะเห็นได้เลยว่าเดิมมาก นะครับเดิมสุดๆคันนี้ต้องบอกว่ารถสวยจริงๆนะครับเลขไมล์ 149,000 นะครับ 149,000 กิโล นะครับคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองโทรเข้ามานะครับ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะแจ้งได้เลยนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ นะครับผมบอกเลยว่าอยากซื้อรถมือสองนะครับก็ให้เลือกบริษัทที่มีคุณภาพ นะครับรถคันนี้สวยๆดูด้านล่างแห้งๆเลยนะซ้ายขวาตรงกลางเดิมๆ นะครับล้ออะไหล่ไม่มีแตะพื้นนะครับ นะรถสวยๆท่อเดิมนะครับ นี่ดู แห้งไหม นะครับรถสวยมากนะครับต้องบอกเลยว่า เลขไมล์ไม่ใช่ปัญหา นะครับ นะปัญหาอยู่ที่ว่าเมียให้ซื้อหรือเปล่านั่นแหละครับ ปัญหาของพ่อบ้านใจกล้านะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับใครที่กำลังสร้าง นะครับมีรถเก่าไม่ได้ใช้ก็เอารถมา turn ได้นะที่บริษัทรับ turn นะครับ รับ turn ให้ราคาสูงเลยนะ ภายในนะครับก็จะเป็นพรมสีดำนะครับพรมสีดำแล้วตัวเบาะเป็นสีน้ำตาล นะครับ รถไม่มีริ้วรอยเลยนะสวยๆนะฝาท้าย เนียนๆนะครับเนียนๆแบบนี้ นะครับ ข้างในก็ไม่ค่อยมีรอยนะไม่มีเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีเลยอันนี้เป็นที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับรถคันนี้เป็นปี 2018 แท้นะครับเป็นรถหน่วยงานธนาคารออมสิน นะครับรถล่าสุดที่ปลดมานะครับบริษัทเราก็ประมูลมาได้ส่วนหนึ่ง นะครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี เข้ามาอีกแหละนะครับแต่ถ้าใครชอบรถล็อตนี้เพราะรถล็อตนี้ทะเบียนสวยทะเบียนแต่ละคันก็จะโดดเด่น นะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมครบ นะครับนี่ด้านท้ายนะครับซีลครบหมดเลยเม็ดอาร์คครบกลมๆ นะครับฝาท้ายนะครับไม่มีขยับนะน็อตไม่มีแกะนะครับ ดูใกล้ๆได้เลยนะครับรถแท้รถเดิม 100% นะครับติดกล้องมองหลังให้แล้วคันนี้นะ นี่เลยนะครับความสวยความเดิมนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับปี 18 ก็ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ นะครับดอกเบี้ยพิเศษก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะครับก็เริ่มต้นที่ 2.79 เนาะ นะครับ นะติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะสียังเดิมสียังสวย นะภายในคันนี้ก็เป็นเบาะสีน้ำตาลนะ คันนี้เบาะแถว2นี่โคตรเนียนเลยนะไม่มียับเลยนะครับใครอยากได้รถสวยๆดีๆก็ติดต่อผมเนสเพชรยนต์นะครับเรามีมากกว่า 400 คันนะครับผมขายทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ นะแต่หลักๆก็จะถ่ายรถกระบะรถ PPV ลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับรถเก๋งเล็กรถอะไรอย่างนี้ผมก็จะไปเน้นโพสต์ Facebook นะครับเนี่ยรถสวยๆนะครับเรามีพนักงานคอยบริการเยอะแยะเลยนะครับโทรสายตรงได้เลยนะครับที่ 062-640-7776 นะครับใครกำลังตัดสินใจนะช่วงปีใหม่ผมบอกเลยว่า ซื้อเถอะตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อน ครับใครอยู่บ้านว่างๆไม่ได้ไปไหนก็ชมคลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับจริงๆไม่ซื้อไม่ว่าเลยนะโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน นะครับเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่เดิมแล้ว นะครับนี่เลขไมล์นะครับ 149,386 กิโล นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับการันตีนะครับพวงมาลัย full multifunction นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับมาพร้อมระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ นะคันนี้มีปุ่ม Push Start นะไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ล็อกฝาท้ายไว้ นะครับต้องบอกเลยว่ารถสวยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะหน้าจอตัวนี้มีระบบนำทาง Navigator นะครับแต่เอาจริงๆก็แทบไม่ค่อยได้ใช้นะส่วนใหญ่คนก็เปิดจากโทรศัพท์กัน นะเพราะว่าหน้าจอจาก จากตัวนี้มันค่อนข้าง delay นิดนึง นะครับก็ใช้โทรศัพท์น่าจะสะดวกกว่า นะมาพร้อมโหมดการขับขี่ Eco Mode และ Power Mode นะครับเกียร์ออโต้6 speed นะครับปรับ Tiptronic บวกลบได้ change เกียร์เป็น manual ได้นะครับถ้าใครอยากได้ซิ่งๆนะครับเร่งแซงทันใจเครื่องยนต์เป็น 2.4 นะครับเครื่องยนต์เป็น 2.4 ลิตรนะครับประหยัดน้ำมัน นะครับ ภาษีก็จะค่อนข้างถูกกว่า 2.8 นิดนึงนะครับ แต่อัตราการเร่งก็ จริงๆแทบจะไม่ต่างนะ ถ้าเป็นคนเท้าหนัก นะ เวลาเหยียบพวก kick ดง kick down อะไรมันก็จะขึ้นพอๆกันเลย นะ ถ้าเราไม่ได้แบบ 2.8 ความจริงมันเอาไว้ใช้แบบวิ่งยาวแบบวิ่งยาวจริงๆนะครับ แบบวิ่งแบบ1,000 กิโล500 กิโลอะไรอย่างเงี้ย 2.8 แช่ยาวไปเลย นะครับ พอเวลารอบปลายมันก็จะมาอีกนิดนึงนะ ถ้าเป็น 2.4 ถ้ามันสุดมันก็สุด นะแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครขับขนาดนั้นหรอก นะแค่รถปกติเครื่อง1,900เครื่อง1,800ก็ยัง ขับแล้วก็ยังกลัวกันอยู่เลยนะฝาโปร่งเดิมนะครับ รถสวยๆคันนี้ นะครับ เป็น TOYOTA FORTUNER ปี 2018 นะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับ ฝากระโปรง Toyota แท้ด้วย นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เหมือนเดิม ท่อแทน cat ยังอยู่นะครับ ในนี้มี catalytic ตัวบน นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ไอเดียเสียต่างๆนะ และฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่มีเปิดนะครับ เห็นเลยนะครับ ชัดๆ รถเดิมๆ แห้งๆ นะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรแท้เดิมโรงงานนะครับ แรงม้าแรงบิดให้มาค่อนข้างสูงอยู่แล้วสำหรับ Toyota นะครับ แก้มข้างโครงสร้างตัวรถนะครับ สวยใสกิ๊บๆเลยคันนี้นะครับ ใครสนใจก็จองก่อนได้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์นะเห็นโปรโมชั่นแว่วๆนะ โปรโมชั่นแว่วๆเดือนหน้า นะครับ เหมือนจะส่งรถฟรีทั่วประเทศอีกแล้ว นะครับ นะถ้าใครจะจองวันนี้นะครับ ข้ามไปก่อนนะ เอาไปเริ่มวันที่ 1 เมษายนนะครับ จะได้เข้าร่วมโปรโมชั่น นะครับ สงกรานต์นี้ส่งรถฟรีทั่วไทยนะ เอาโปรมาอัปเดตกันนะครับ ดอกเบี้ยก็เหมือนเดิมนะสำหรับลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ เรามีดอกเบี้ยรองรับลูกค้าหลายกลุ่มด้วยกันนะ อาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมานะครับ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ นะครับ ขอแค่ไม่ติดบูโรอย่างเดียวพอ นะครับ ติดค้ำเสียนะครับ ก็สามารถออกได้ นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับนะถ้าใครสนใจคันนี้นะ Toyota Fortuner นะครับ 2.4V นะครับ ปี 2018 สวยๆ เดิมๆ ยางสกอร์เปียนของ Pirelli ปี 21 นะครับ ใช้ได้อีกยาว รถคันนี้ประวัติศูนย์เข้าระยะสุดท้ายรู้สึกจะ140,000 145,000นะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ 7674 ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ นี่เบอร์กับทะเบียนคือกันเลยนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ